ครับสวัสดีครับยามเช้าครับวันนี้ก็ มายามลอบนะครับ มายามลอบอยู่หนองนี่ครับพี่น้อง มาสิบานบ่พาพี่น้องไปเบิ่งครับ ครับ มายามเบิ่งบ้านครับ อือ อือ ถึกแน่ตัวนี้
ถืออยู่ รอลูกแกะถือดีอยู่เขาดีกว่า
นี่ ครับ เป็นเกลียวเกลียวอยู่ครับ ครับ อันนี้ก็ ลูกม่วงอยู่นะ รังแรกครับ เบิ่งรังที่สองอีกครับ เบิ่งรังที่สองอีก เออ
เราจะนำถ้าเปรไปนู่น
ได้อยู่ครับ คืออยู่ ครับ นี่ลัง
ประมาณตรู
ใบ ตรูตู้อ่ะตรูเมียนเปลือกกันน้องอ่ะ ตรูเธอกับเตือน อันนี้ก็เนี่ยไตรกรออ่ะ ไตรกรอแต่จะเลาะเวงครับ ไตรกันจ่อมันจ่อฮะมันเลิง ธรรมดาต้องกันจ่อเอ๊ะมันเลิงตร โอ้ได้ลายเลยตัวพี่น้อง นี่ครับ คือว่าหน่อย ทางหน่อยโอ้ถือโอ้ขึ้นได้ไหม ทางหน่อยถือตัวเดียว ทางหน่อยบทถือโอ้บ่มีงานในมันออกได้วะนี่นะ ครับพี่น้องมันนี่ยามลอบครับได้ หลายในปลากระไทยงามๆเลยพี่น้อง
จางลูกมาแล้ว โอ้บ้านเรือโยกเทศตะเลงทางถนน กระโดดไปนู่นนะ แต่คือสัตว์
นี่ครับ ได้อยู่ตุ่มหนึ่งแล้วครับนี่ ครับ ตัวนี้ก็ได้ อายุครับ ป้าสุยานะครับนี่ป้าสอยป้ากระไทย ป้าแง่งถือป้าคอครับ ครับเบื้องหลังนี้อีกครับ นี่ครับ ฮะ เอ้ยบ้านหน้าตัว สดตรอยนะ นี่ ครับหลังนี้ก็ได้อีกอยู่ครับ
มันไม่พานนี่ลอกมาโมอ่ะ
ฮะ โอ้สองแขนละกันเนาะ
ไหนลูก เราเราไตรโอ้ยไตรซ่าบน
มาไปโอ้ไป
ก
มา
็ละมันยังแต่คนไตรถึงว่า
อืม เดี๋ยวก็สนำเลย มัน มาพลึกไปไหนกันตอนนี้อยู่ว่ามัน
เออ
เออใครเลือกกี่เริ่มจบห้อยไตรแล้วนะ ดักก็กันเนาะ งั้นไอ้ล็อกมันเละจะจำ
เอ๊ะลือคุยเบีย
จำเลือมันนอง
โอ้
นำตะโรด
โอ้ตาตา
แกงเซ็ง
โอ้ลืออยู่ไตรเนาะ
อืม
ตาตาลือ ซา
<laughs> อันรู้งี้ผมมีเลิกมานองเลย
นี่ของบ้านอุ่นนี่
เอออารุณทมเยี่ยมเสาเต่ามันเสารถ
เออนี่อาจกรอนี่นะ กรอกรอเตราขนาด
เนาะ
เออเรียวบ่
เต วัน
โอ้ยมองเจ็ดศูนย์นะตายไม่ได้นะ
เออไอ้เมียน หกศูนย์เจ็ดศูนย์
เฮ้ นี่ มองที่ไอ้
มองใกล้นะ
เจรูปนะ
อันนี้อันนี้ตรูยือของแกบ่
เออดูได้กันจุรุ เดี๋ยวนะไอ้
นี่นะ
ประไตรจังหวะไตรพลาดจ้ะ
จุรุ
อืมแต่กร
นี่อ่ะรุ่นสี่ศูนย์ไหมนะ
ไทยงามงาม
งานเนี่ยสี่ศูนย์
นี่ ทางด้านนี่ทางมองไตรรุ่นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์เนี่ยอันนี้หกศูนย์
แม่น่ะหกศูนย์ตะเกียม
แต่เจ็บสี่ห้าห้าศูนย์เจ็บคอเลยนะ
ครับอันนี้ก็ได้ลายอยู่กันเด้อนี่ครับ
ใจครับ
ครับ เป็นปลาขาวปลาตัวอย่างนะครับนี่
ข้าว
ปลารวมมิตร
ข้าวตะเชื่อม
ครับ ปลาข้าวปลาข้าว เขมรก็ว่า ปลาขาวก็เอิ้นว่าปลาข้าวปลาข้าวครับ ครับตอนนี้ก็
ไงแต่โยม
ก็ม่วนเด้อพี่น้องนี่
กับของรุนนี่
น้ำไหลครับดักปลาใส่รอบกันแซ่อยู่นี่ครับ อืมครับ ตอนนี้ก็มีแต่รอบแหละครับ
หลุดใจง่าย
อยากตามค้างบุกบุก
ครับพี่น้องคันเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำแน่เด้อครับพี่น้อง ไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้ก็มานพอได้ต้มอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ